รถก้ารถ เสี้ยงกับลูกเต้า เกือบได้ขายกิ๋นตี้ดินผืนเก่า โอและนอ และนอลูกจัน หันลูกได้ดีแม่ก็แสนดีใจ๋ ลูกแต่งงานไป มันใจ๋ผ่อบ้าน
แม่เสียงม่วนเน่อแม่เน่อ
หื้อลูกนึกเถิงพระคุณแม่นั้น เนื้อหนังมังสาเหี่ยวแห้งลอยลาย เจ็บไข้ได้ป่วยขอหื้อจ้วยฮักษา ป้อนยูกป้อนยา ป้อนน้ำป้อนข้าว ป้อแม่ของเฮาคือพระเจ้าองค์แรก โอและนอ และนอลูกจัน โอ้ ลูก รับยัง รับยัง อะหยังอะลูก อะหยัง อะหยังลูก ฮะ
ขอตังค์เก็บ
ฮะ
ขอตังค์ ขอตังค์
อ๋อ บ่ต้องใหญ่ก็อย่าขอตังค์แม่ล่ะ
ขอตังค์ 20 บาท
จะเอาไปอะหยัง 20 บาท
20 บาทไปซื้อไอติม
อ๋อ ไอติมเปิ้นเอามาเลี้ยงเนี่ยนะลูก
20 บาท
ฮะ
อยากได้ตังค์ 20 บาท
ว่าลูกยังบ่ไปกิ๋นว่ะ
แม่
วันเกิดคุณยายสุขำมันน่ะ เปิ้นเลี้ยงเต็มตี้ เปิ้นโตไอติมก็มีลูกขยันหยังเปิ้นเลี้ยงฟรี
อยากกิ๋นอันนี้อันหยังเนี่ย ไอติมนะจ๊ะ
ฮะ จะไปขอกิ๋นของเปิ้นไปเลย เออ ไปซ่อนกิ๋นคนเดียว ไอติมเปิ้นเลี้ยงเป๋นทางกว่า
อยากกิ๋นไอติม
ว่าเปิ้นเลี้ยงกว่ายังไปกิ๋น
อยากกิ๋นไอติม เข้าใจ๋ ไอติม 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 เข้าใจ๋ควักไอติม
เอา อ๋อ นะ แม่มาแล้ว กิ๋นแต๊ละฮะ โอ้ย ขอบคุณนะ โอ้ย รอดวันนี้จ้ะ มันทานยังมาตึงบ่ได้อะ ทานยังก็ขอเปิ้นกิ๋นหมดอะ
แม่ป้อน
เออ ป้อนมา เออ แม่ป้อนกะ เออ
แม่ป้อน
แม่ป้อนกะลูก
แม่ป้อน แม่ป้อน แม่เอาคำใหญ่ เอาแม่เอา
ใหญ่กะ
เอาหน่อยเดียว
ลูกอ่ะ เออ
แม่ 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 อร่อย
ใหญ่ล้ำเหลือจ้ะ
อร่อย อร่อย
ใหญ่ล้ำเหลือ มากิ๋นดี เดี๋ยว
อร่อย อร่อย
ปอละกะลูก
ปอ ปอ จะได้เซาะหาป้อก่อน ได้เซาะหาป้อหื้อแม่ก่อน
นี่หยังข้าได้ป้อกะ
ข้าได้ป้อใหม่
เอา อยู่สองคนเฮาก็ดีแล้วลูกเอ๋ย
มาดี จ้วยกั๋นตี้กั๋นหา
แล้วใผจะไปมีหยังแหมมาเดียวน่ะฮะ
อยากกิ๋นน้ำ อยากกิ๋นน้ำ
อยากกิ๋นน้ำมาก่อน น้ำ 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 เอา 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 กิ๋นน้ำ กิ๋นน้ำ
แม่ป้อน แม่ป้อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
แม่ป้อน อะไรเดี๋ยว แม่เล่า แม่อย่ามาเง่า แม่อยากกินข้าวต้ม อยากกินข้าวต้ม
เช็ดตา
ข้าวต้ม เอาข้าวต้ม
ฮะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มตี้ไหนจะมีนี่ลูกเอ๋ย
ข้าวต้มมัดเร็วๆ
อยู่ไหนข้าวต้มมัด
เร็วๆ แม่
อ๋อ โอ้ย ยายล้ำเหลือจ้า บึดกิ๋นนึ่ง บึดกิ๋นนึ่ง
แม่เอาข้าวต้ม ข้าวต้มเร็วๆ
ลูก กิ๋น
แม่เง่า
ยังบ่ ยังบ่ เออ เราไม่เลี้ยงเอามาให้น่ะ
มาแล้วแม่ ข้าวต้มมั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 ม มัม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 
เอ้ย สุแมนเดี๋ยวแม่เลี้ยงลูกเฮามันถึงเอี้ย ยายล้ำเหลือแต่ละอ่อนมาเดียวเนี่ย
ตังในไปขี้ดุฟ้าไอ้แม่ อ๋อ เป็นกล้วย
เออ
เอาละ เอาละ
เอา จะไปกิ๋นของเปิ้นนักกั๋นลูกเอ๋ย โอ้
ขอตังค์เช้า
โอ้โห ไอ้ขอตังค์เช้า โอ้
50 ก็ได้ ขอตังค์เช้า ขอตังค์เช้า
เดี๋ยว ขอข้าวต้มเปิ้น เอาข้าวต้มมา ป้อขอสตางค์เปิ้นแฮะ
ครับ เช้าเดียว เช้าเดียว ไปซื้อน้ำแดง ไปซื้อน้ำแดง เช้าเดียว น้ำแดง น้ำแดงเอามากิ๋น
เวลาผีกุมารเข้าเนี่ยกะอยากจะกิ๋นน้ำแดง
มาแล้ว
อ๋อ ฮะ อ๋อ เวลาตกกุมารไปปล้นสุขมาอีกกันนะ
แม่ แม่ แม่
โอ้ แม่ ขอบคุณเจ้า เจ้า
ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณเด้อ
ปันปอนให้แม่ครับพี่ค่ะ
ปันลูกบ่ปอ ปันเพียงแม่เพิ่น
สัพพีติโย ไว้เรื่องสาธุนะ
เออ
สัพพีติโย วินัสสันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
อ๋อ